สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับพรรณภาขาเลาะเนาะค่ะ มื้อนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูต้มน้ำขิงเนาะค่ะ นี่ขิงของเฮา วันนี้เราจะมาต้มน้ำขิงนะคะเนาะ วิธีการก็ง่ายๆนิดเดียวเนาะค่ะ ช่วงนี้กินน้ำขิงร้อนๆนะคะ ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการของเฮาเลยค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ของเราวัสดุเนาะค่ะ มีขิงแล้วก็ใบเตยแล้วก็น้ำตาลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาปอกขิงก่อนเนาะค่ะ ปอกขิงเราจะใช้ช้อนขูดนะคะ ขูดเปลือกขิงออกนะคะ โอ้ ได้กลิ่นขิงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราปอกขิงแล้วก็หั่นเนาะค่ะ ทำกินเองที่บ้านได้แบบง่ายๆนะคะ น้ำขิงร้อนๆ ทำให้โล่งคอค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮานำไปล้างก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อน ค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็หั่นเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วเนาะค่ะ เราก็จะนำขิงลงไปค่ะ ค่ะ เอาขิงลงไปแล้ว เราใส่ใบเตยลงไปพร้อมเนาะค่ะ ก็รอให้กลิ่นออกนิดนึง เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลค่ะ ค่ะ กลิ่นออกแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ความหวานของน้ำตาลตามชอบเลยนะคะ แต่ไม่ต้องใส่ให้หวานมากนะคะ เพราะว่าน้ำขิงจะกินแบบไม่หวานมาก สอง เสร็จแล้วค่ะ แค่เนี้ย เสร็จแล้วจ้า ออกมาแบบนี้แล้วเนาะค่ะ นี่ เสร็จแล้วพร้อมดื่มค่ะ ดูคลิปนี้แค่ 5 นาทีค่ะ ก็ทำตามได้เลยเนาะค่ะ บ่ยากค่ะ ง่ายนิดเดียวเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พรรณภาขาเลาะแหน่เด้อค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ